สวัสดีครับ เนื่องจากเกาลัดนะครับ มีรสชาติหวานมันอร่อยนะครับ จนได้รับการยกย่องว่า เป็นราชาแห่งเมล็ดพันธุ์พืชนะครับ โดยชาวจีนนะครับ ผมไปติดตามรับชมกันเลยครับ
ยินดีต้อนรับเข้าสู่ไลฟ์สไตล์ของชีวิตที่เกี่ยวข้องกับ อาหาร การท่องเที่ยว และสาระดีๆที่นำมาฝากนะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กดติดตาม และกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะครับผม
สวัสดีค่ะ บ่ายของวันที่ 19 สิงหาคม 2564 วันนี้เก็บเกาลัดสุกค่ะ เป็นเกาลัดไทยค่ะ สุก เห็นเมล็ดสีดำนะคะ นี่คือผลสุกแล้ว ถ้าปล่อยทิ้งไว้เขาก็จะร่วงลง พื้นนะคะ เพราะฉะนั้นก็ต้องเก็บ ผลที่เป็นต่ำที่อยู่สูงสูง ก็จะใช้วิธีต้มนะคะ แกะเมล็ดแล้วก็ต้มจะสะดวกกว่าที่จะคั่วนะคะ ถ้าขยันก็คั่ว การคั่วก็จะเก็บไว้ทานได้นานกว่าต้ม นี่ค่ะ ดกพอสมควร ที่ยังไม่สุกก็มีค่ะ สุกแล้วก็สุกนะคะ นี่ค่ะ เมล็ดเกาลัด พวงนี้ยังไม่สุกค่ะ ยังเขียวอยู่ ใกล้กันก็จะเป็นมะนาวค่ะ เมื่อกี้เก็บไปตะกร้าหนึ่งนะคะ เก็บไปตะกร้าหนึ่ง ดกมากๆเลย เกาลัดไทยนะคะ เก็บได้2 กรัมค่ะ
ครับผมก็ต้องขอขอบคุณนะครับ คุณครูระวีวรรณกระจรเกียรติเมธีครับ เครดิตภาพจากสวนพยอมไพรครับ ครับผมก็ต้องขอขอบคุณทุกกำลังใจและการติดตามรับชมนะครับ โชคดีมีชัยห่างไกลจากโควิด พบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ